ของมาใหม่ของมาใหม่ของมาใหม่
นี่มีแล้วก็มี S ด้วย
มันมาแค่สองตัวเอง 772F ใช่ป่ะมีแค่202 302มี6ตัว
ฮะ จะเอายังไง คุณจะเอายังไงผมคุณให้ผมตัดอันนี้ออกมาแล้วก็ไปวางไว้นี้ นี่เพื่อจะให้รู้ว่ามีอะไรมามั่งอย่างงี้ไหม
เออ
แล้วก็ต้องให้กูไปเก็บอีก ก็นี่ก็เอาออกมาแล้วนี่ไง5แบบเนี่ย
มันยังไม่หมดเลย
ไอ้นี่เฮ้ยเนี่ยจะดูเนี่ย เนี่ยมาใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก๊อก นี่มีบ่อแม็กสีเทา
ห้ารุ่นนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวไปตัดอีก
นี่สวย
ไหนมีกี่รุ่นมีกี่รุ่นเห็นรุ่นเดียวเองเนี่ย
ก็ยังไม่ได้เปิดให้ดู
แล้วรุ่นอื่นอ่ะ เปิดมาดิ
ใจเย็นดิ โอ้อากูนี่
อะกู
อากูนี่จริงๆเลย
ก่อนเดี๋ยวขอเคลียร์ออเดอร์แป๊บนึงเดี๋ยวออกไปบู๊ด้วยแป๊บนึง
นี่แกะให้ดูเลยสดๆนี่แกะให้ดูเลยสดๆนี่
นี่แหละ
M1911 รหัส302
อืม
แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไง อ๋อเป็นโค้ คิมเบอร์
ภาคด้วยภาคด้วย
โค้คิมเบอร์
โลหะมัน
โอ้ตัว
เห็นไหม
ภาคด้วย
นี้
ตัวคิมเบอร์สวย
โอ้ marking ด้วยนะ
นี่
อ่ะไปตัวถัดไปมีกี่รุ่นเนี่ยปืนสั้นเนี่ย
สวย โอ้ยมาเพียบ จัดโปรด้วยเดี๋ยวมีจัดโปรต้องรีบมาเอาเดี๋ยวหมด ดูตัวต่อไป
เดี๋ยวคลิปนี้ทำเป็นของเข้าไว้ก่อนแล้วกันนะ
ของเข้า
แล้วแต่อากูอ่ะ
ของเข้านะไหม
อากูก็ทำอะไรนะอากูก็ทำอ่ะ
โอเคครับ
ของเข้านี่มานี้ตัวหนึ่ง
นี่พี่ต้อมขอ bye พี่ต้อมขอ
รหัส G อะไร
อ้าว
เคลียร์ออเดอร์นะ
เฮ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะ
ให้พี่เต้ยก่อนนะ
รหัส G อ่ะก็ G ตัวเดียวกันนี่
เอ๊ะ มันเหมือนกันเลยวะ
HL ไงมี HL เนี่ยตัวสั้นนี่ตัวยาวโถ
อ๋อนี่ตัวยาวนี่ตัวยาวนี่สั้นยาวสั้นยาว
อ๋อเทียบ หน่อยเทียบหน่อย
ไหนสั้นยาวสั้นยาว
อ๋อ
โลหะเนี่ยโลหะ
เป็นโลหะด้วย
โลหะเป็นเหล็กเป็นเหล็กสไลด์เหล็ก
เหล็กเลยล่ะขอหัวอากูหน่อยดิ
ใจเย็นใจเย็น
สไลด์เหล็กสไลด์เหล็กอันนี้สั้นกับยาว
ไปถัดไป
อันนี้มั่งนี่มั่งนี่มั่ง768อันนี้รหัส768นี่ น่าจะเป็นก๊อกเหมือนกัน พอมันขึ้นด้วย G ก๊อกเหมือนกัน 768L ใช่จริงๆด้วย อันนี้ก็จะยาวขึ้นไปอีกคล้ายๆพวก ของในหนังจอห์นวิกอะไรพวกเนี้ยนั่นน่ะใช่พวกเหมือนพวกก๊อก3435ได้ยาวขึ้นไปใหญ่เลยตอนนี้
ไหนเสร็จแล้วผ่านไปผมเก็บให้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่ถ้าแกะเอามาเยอะ
กูก็ไม่เข้าใจกูคุณนี่แหละ
ไอ้
นี่อันนี้เป็นสีทราย
เออ ของเข้าไงปะโถ
อันนี้ 19x
เออ
อ่ะแล้วเนี่ยอันนี้แกะฮัลโหล
นี่ 19x
ซิลิโคนแน่นมาก
เห็นไหม
อืมสวยสวยสีไฟ
กล็อก 19x ของงาน ระฆังคู่ Double bell ครับผม
Double bell โอ้ยของเข้าร้อนๆเลยเนี่ย
gen เนี่ยมี gen มี grip ข้างหลังมาให้น่าจะเป็น gen 5
อืม
โอเคตัวใหม่
มา
ตัวนี้ขายดีที่สุด772
อืม
ที่เขาถามหากัน ที่เคยจัดโปรโมชั่นไปรอบหนึ่งแล้วแล้วมันหมดนี่มาอีกแล้ว
เพิ่งจะมาเติมเนาะ
เพิ่งจะมาเติมของในสต็อกหมดไงที่ใครยังมาไม่ทันมาช้ามาที่หลังก็
ราคารอดูในโปรโมชั่น
ต่อ 19 Gen 4เออ
รีบมาเอา
ราคารอดูในโปรโมชั่นเดือนนี้
เออดีดีดีอย่างเงี้ยขยันเติมอย่างเงี้ยเออ
น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
M92
M92 Beretta สีดำ736นี่ ไม่ใช่ตัว ไอ้นั่นนะนี่เป็นตัวเทารัด ที่ว่ายังมีของอยู่
อืม มักกิ้งเทารัดด้วย
สวยนะ
สวย
งานเนียนขึ้นทำเนียนขึ้น
อืม โอเค
อันนี้ตัว
อันนี้ก็ขายดีที่สุดเหมือนกัน
รุ่น
M191 ก็คือโค อันนี้ของหมดไปรอบหนึ่งแล้วอันนี้ของเข้ามาเติมใหม่ นี่723 M191 อันนี้ก็ขายดีคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ ทรง 11 มม.คลาสสิก เห็นไหม
อืมดำน้ำตาลด้วย
นี่ ตัวนี้วัยรุ่นชอบ
อืม
11 มม.คลาสสิก
โห ด้านนี้ โอเค
โอเค
เล่นหนังนี่ของใครวะเนี่ย
สวยงาม อันนี้ก็
บินมาดิจะได้เช็ค
น่าจะเป็น Glock number
721
ช่วยพูดมั่งช่วยกันทำก็ต้องช่วยพูด
อ่า
<laughs> นี่อ๋อนี่คือ Glock 17
อืม
ที่เราได้19 Gen 4 Gen 5X ไปแล้ว 19X ตอนนี้ก็17นะออสเตรเลีย พิมพ์ตี17อีกข้างหนึ่ง
โอเค
โอเคสวยงาม เล่นมาใหม่
ทำไมครับ
ตรงที่ว่าตอนนี้เรามีสินค้าของแต่งเข้ามานี่
คือ นี่อะไรวะเนี่ย
เบอร์รี่ของใครคะ
magazine แก๊ส ใส่กับโค้ 191
หรอไหนใส่ไงไหนหน้าตาดูหน้าตาเลย
นี่ครับ ใส่ก็เลื่อนฝา
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เทลูกเข้าไปเลยปึ๊บแล้วเราก็
อ๋อเหมือนปืนยาวเลยดิอย่างเงี้ย
กอลูกได้ เติมแก๊สตรงนี้
อ่าฮะ
ใส่ลูกได้เยอะกว่าเดิมแล้วเราก็เสียบเข้าโค้ได้เลย
อืม จากปกติ
นี่
20กว่านัดตอนนี้เพิ่มเป็นเท่าไหร่กี่พัน
เห็นไหม โอ้โหหลายหลายร้อยนัดอ่ะ ยิงเพลินอ่ะตั้ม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 เพลินอ่ะ
น่า 700-800 นัดได้
อืม
นี่สวยไหม
อืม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 สวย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  มีแบรนด์เบลด้วยอ่า
โอเคVSR 10ไงที่ เป็นไม้อ่ะ ที่คนเขาถามหาที่มันหมดไปนี่ของเข้ามาเติมใหม่
มีสอง
นี่
โอ
รุ่นมีสองรุ่น้
ตัวไม้จริง มีไม้เต็มกับไม้เป็นรูโพรง
มีร่องมีร่อง
นี่ไม้เป็นรูโพรงเป็นร่องนิ้วร่องมือ
เนี่ยตัดอยู่ตัดอยู่
แล้วก็มีตัวไม้เต็ม อีกรุ่นหนึ่งตัวไม้เต็มนี่ความแรงอยู่เกือบ600นะเคยรีวิวไปแล้ว
ค่ะ
นี่ตัวไม้เต็ม
อ๋อก็ไม่เต็มโอเค
ใช่
ไม้เต็ม
นี่เข้าใหม่วันนี้เลย
ครับ
เข้ามาเนี่ย
ข้างในก็จะมีพวกกล้องพวกขาตั้งด้วยไม่ใช่ว่ามีแต่ปืน
วันนี้เลย
อืม
นะกล้องขาตั้งอยู่ในนี้
สนุกเข้ามา อันนี้คัดออกใช่ไหมเต้ย เดี๋ยวคัดออกใช่ปะ
คา98
Double bell
อ้าว เฮ้ยวิอาร์10มันมี3รุ่นเลยเหรอวะ
นี่สีดำไม่ได้ไม่หมด
ใช่สีดำ อันนี้เป็นไม้จริง
อ้าวเหี้ยแล้วเมื่อกี้
ไม้จริงคัดปลอก
โอ้แล้วเมื่อกี้จบ วีอาร์ไปได้ไงวีอาร์มีตัวหนึ่ง
ไม่รู้เลยคน
ไอคนเสิร์ฟมา
จัดของไม่รู้เรื่องไง
น่ะเห็นไหม
เออนั่นแหละ
คนเบื้องหลังกูผิดตลอดเลย
คนเบื้องหลังทำพลาด ก็ต้องอย่างนั้นดิ เออใครพลาดก็ต้องกระทืบซ้ำ
คนจัดของมันไม่รู้เรื่องไงเนี่ยมีสีดำเพิ่มมาอีกสีหนึ่ง
สีดำโอเคจากเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้
10สีดำ
ไป
เด็กทางบ้านไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
ปลอกครับนี่คา98ครับปลอกเป็นไม้จริง นี่ดึงแล้วปลอกกระเด็นออกมันมีปลอกให้ ดึงแล้วปลอกกระเด็นออกเราก็ไปเก็บเอา
อืมโอเค
ครับ
อ๋อนี่ตามมาสี่
รู้เรื่อง
เรื่อง
กระเบื้องแตก รู้เรื่องกระเบื้องแตก
สองเก็บสาม